ตอนนี้กำลัง test เครื่อง Slurpee ยี่ห้อ Elmeco นะครับของลูกค้า ที่เรานำมาซ่อมนะครับ จากพัฒนาการนะครับ นี่เราไปรับมาซ่อมที่ออฟฟิศเลยนะครับ ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็ test น้ำนะครับ test น้ำให้มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนที่ส่งคืนนะครับ ตอนนี้เครื่อง ใช้ได้ปกติดีทุกอย่างนะครับ หลังจากที่รับมาซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ หน้างานแบบ เห็นจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ การทำงานนะครับ การ service งานนะครับการซ่อมการงาน เรามีบริการ ทั้งขายทั้งเช่าทั้งซ่อมนะครับอะไหล่เครื่องกดน้ำหวานเครื่อง Slurpee ตู้ซาลาเปาย่างไส้กรอกนะครับ อันนี้คือเราโมเครื่อง ซาลาเปาขึ้นมาใหม่หมดเลยนะครับตัวไหนไม่ดีเราก็เปลี่ยน นะครับ ตัวที่ดีๆเราก็ เก็บไว้เหมือนเดิมนี่คือการ modify เครื่องขึ้นมาใหม่เป็นตู้ซาลาเปานะครับนี้ส่วนที่ยังไม่ modify นะครับ เพราะว่าเราจะให้เห็นหน้างานแบบ ของจริงนะครับเห็นเห็นไม่ต้องโกหกกันนะครับ ทุกอย่างมีอะไร service นะครับ นี่เลยให้เห็นหน้างานจริงๆนะครับ เราทั้งรับ ซ่อมแล้วก็อะไรนะครับทั้งขายด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยท่านใดสนใจก็ ศูนย์ สอง ห้า สี่ สาม สอง สาม สี่ สาม เว็บไวเว็บก็ Moncoolmart ดอท คอม เพจก็เครื่องกดน้ำหวาน Moncoolmart นะครับลองเข้าไปดูนะครับ